วันนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรือครับท่าเรือแบบ seadoo นี่ดูหันไปเยสเองไม่สุดปะเป็นเรือที่ของใครก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีของพี่ด้วยลำหนึ่งอยู่ตรงปลายสุดนู้นนะครับผมเห็นทางน้ำแข็งไหมมุมนี้ไม่น่าจะมีใครเคยเห็นนะแบบนี้เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะมากโอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันเลยเริ่มออกทะเลแล้วอย่างสวยเลยบอกให้เดี๋ยวเปลี่ยนมุมให้ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายตำรวจ ทุกท่านเลยครับวันนี้พบผมอีกแล้วสจนัมเบอร์วันนะครับคือผมไม่ได้ act มัวกู act ไหม
แจ็ค
คือง่ายๆครับวันนี้พี่อยู่ที่18ไร่ใกล้เขาเลียงซานอีกแล้ว มึงเห็นเขาเลียงซานไหม ซึ่งแบบว่าวันนี้เรามาอยู่ที่ท่าเรือครับท่าเรือแบบ seadoo นี่ดูหันไป เยสเองไม่สดปะนี่ครับนี่คือแบบว่าเป็นเรือที่ของใครก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีของพี่ด้วยลำหนึ่งอยู่ตรงปลายสุดนู้นนะครับผมเห็นทางน้ำแข็งไหมคือแบบว่าถึงจะไปไกลขนาดไหนแต่เราจะห่างจากแอลกอฮอล์ไม่ได้จริงเพราะว่าเราเป็นร่างกาย alcoholism
โคตรเหี้ย
เราต้องพกติดตัวไปตลอดนะครับคือง่ายๆคือแบบขี่นิดนึงจิบขี่นิดนึงจิบอะไรเงี้ยถ้าไม่งั้นแบบเรือไม่แรงอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะมีเรือหลายเบสนะเยอะมากเลยแล้วก็นี่คือเรือที่เราเช่าไว้ครับเองว่ากู act ปะ
อืมแอคมาก
เราเช่าเป็นเรือสปีดโบ๊ทไม่ใช่ลำนี้ลำถัดไป
อืม
ให้คุณแม่แม่พี่เกดให้น้องเปโยไออันไอปินไอเฟมไอแพรไอเกมไอแพทคือครอบครัวใหญ่อะก็เลยแบบว่าต้องแบบเหมาเลย
อือหือเรือยอชต์เหรอ
เขาเรียกเรือยอชต์ ไม่ใช่เรือสปีดโบ๊ท
<laughs>
ก็คือเรือลำนี้นะครับผมก็เหมาอยู่ประมาณ800,000 กว่าบาทอะแบบ
เย็ดเค
มึงคิดเอาว่ากูสุดปะ
มันแพงเกิน
ซื้อเรือเถอะ นะครับก็จริงๆแล้วประมาณ 3-4 หมื่นเนี่ยแหละครับก็คือเขาจะไปกับเราเลยก็คือเจ็ตไปไหนเรือไปนั่นแล้วก็อันนี้จะเป็นร้านใครเขาไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่มีข้อมูลนะผมรู้แค่ว่าชื่อบ้านตานะครับผมก็มากับเขาแล้วก็เขานำเทรลเลอร์ลงให้ผมเลยแล้วก็อันนี้เห็นเรือนี้ไหม
บ้านตาอะไร
ถามดิเรือใคร
เรือใคร
ไม่รู้ให้ดูเฉยๆไม่กูไม่รู้จักหรอกแต่ว่ามึงดูเรือโคตรใหญ่อะ
ใหญ่มาก
โคตรสวยอะ
อืมไปแล้วใช่เหรอ
ใช่เหรอ เฮ้ยมึงสุดว่ะ เฮ้ยมึงสุดว่ะ
ซื้อมาเมื่อวานพี่
เฮ้ยมึงสุดว่ะ8 ล้าน
ซื้อมาเมื่อวานด้วย
ไอ้เหี้ยเรือลำนี้มัน20 ฝามึงอย่ามั่วแม่งมั่วที่หายเลยแล้วก็นั่นนะครับถ้าซูมไปตรงนั้นจะเห็นพวกพี่เกมพวกอะไรเปโยนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะมีเรือตามมานี่อยู่เยอะมากเลยก็เดี๋ยวเราจะเปิดวาร์ปไปตอนขี่เรือเลยตอนขึ้นเรือว่าเอ้ยเขาขี่กันยังไงอะไรยังไงด้วยกล้อง GoPro 2ตัวนี้แต่พี่บอกกันเลยว่าอาจจะเปียกน้ำหรือเสียงไม่ชัดก็ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอของพี่นะครับเปิดวาร์ปไปเล่นเกมกันก่อนนะครับผมไม่งั้นไม่มีพอยไป โอเคครับมาดูก็สำหรับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่ยักษ์นะครับแล้วก็มีพี่เกดด้วยสันขวานแล้วก็อีเต๋าสันขวานเดี๋ยวนี้เราจะไปลงเรือกันให้พี่เกด
จำกูได้เหรอ
คิดว่าไงพร้อมเลยวะ
สนุกแน่
ดูเด็กการแต่งตัวโอเคครับเดี๋ยวเราจะพากันลงกันไปทางนี้แล้วก็ พาเดินเลยนี่เอาพี่บอกเลยนะว่าค่อนข้างที่จะต้องเรียงคิวกันไปเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะโปรจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมมากๆเด็ดสุด
จับมาเด็ดป่ะ เฮ้ย
สบายได้เฮสบายได้เฮ
เรือมึงไม่สู้กูหรอกไอ้สัตว์
อ่ะก็รู้เรื่องอะ
มึงไม่ไหวกับกูอ่ะ
ในทะเลก็รู้เรื่อง
มึงไม่ไหวกับกูอ่ะ
บอกน้องๆสิตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้รู้สึกว่าเลือดดากมาก
รู้จัก
เหมือนเอาง่ายเหมือนมึงรู้สึกเหมือนคนขี้แตกป่ะ
ใช่ มันเป็นเปียก
อีเต๋ามึงยัดเข้าไปยัง
ไม่ของเราชินแล้วเรา
ใช่เหรอกูจับเป็นก้อนออกมาวัสลีนแล้วยัดเข้ารูตุดดับบึ้สเงี้ย
ๆกูชินแล้วเพราะปกติกูใช้ KY บ่อยอยู่
ใช่เหรอน้องหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมพี่แบงค์ต้องเอาวัสลีนทาตูดนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราขี่ไปแล้วน้ำเกลือน้ำเค็มมันเข้าตูดมันจะแสบนะครับมันเสียดสีเราก็เลยต้องทำการเขาเรียกว่าต้องรักษาตัวเองอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวพอขับรถกลับบ้านเงี้ยมันจะขับไม่ได้นะมันจะนั่งแสบเหมือนคนแบบเป็นลิซซี่อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะรวมเรือกันแล้วนะอันนี้เป็นเรือใหญ่นะครับเรือใหญ่นี่ก็พี่ๆเขาก็คอยดูแลอย่างเด็ดเลย เนี่ยอันนี้ก็จะมีเอ้ยกูจะตกน้ำไปเลย นี่ครับนี่ก็จะเป็นเรือโอ้ย what the fucking bitch ฝั่งนู้นก็เป็นเรือที่ไอ้เฟรมไปก็ไปดูในช่องไอ้เฟรมไอ้เกมไอ้อ่านแล้วกันนี่ก็เป็นเรือที่พี่เขาไปนะแบกน้ำหมอกน้ำมันนะเต็มกราฟไปหมดนะนี่ครับเห็นไหมต้องเดินให้ดีนะเดินไม่ดีอาจจะตกน้ำได้นะ ดูค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะครับนี่ครับต้องให้เยี่ยยักษ์ไปก่อนนะเพราะมันตัวใหญ่กันพูดเล่นพูดเล่น นี่ครับมาพาเดินไปเรื่อยๆนี่บรรยากาศข้างๆนะครับ สุดจัดเป็นไง สุดจัดนี่
เรือมันเรือคนหล่อนี่หว่า
เอ้ยเรือเด็กเหี้ยเลยเรือเนี่ย เออ นี่เฮ้ยเรือมึงอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวดูวิธีขึ้นเรือครับเฮ้ยแล้วไม่เอาเมียแล้ววะ
เดี๋ยวกูต้องเอาเก็บของกันนะ
แล้วใครปลดเชือกปลดเชือก เป็นไรล้มอ่ะ อ๋อร้อนอ่ะของใคร
ให้มึงอ่ะ
เอ้ยขอบคุณมากไอ้เต๋ามาดิ เต๋ามา ขอบคุณมากครับอันนี้ก็คือเพื่อนกันนะผมใส่ถุงมือเกี่ยวข้าวนะมึงปลดเชือกแล้วก็ลงไปเลย เรื่องของมึงอ่ะมึงขึ้นไปก่อนดิ <coughs> ขึ้นไปก่อน นี่คือวิธีขึ้นไปแล้วก็หันหลังมา
เพิ่งปลดก็ได้
รอยักษ์ปลดก็ได้เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือเราครับ นี่พี่ๆเขาก็ถือจัดประเด็ดมากเลยครับสวัสดีครับพี่ จัดประเด็ดนี่ทีมขอนแก่นนะไม่ได้แอคอยู่แล้วขอนแก่น number one เฮ้ยนั่งทำอะไรเนี่ย
นั่งรอ
รอใคร
รอเธอไง
เออไม่ได้แอคอาร์สบาร์ด็อกแดกแหละอันนี้ถ่ายดิวันนี้พี่โคตร number one พี่จะไม่ร้อนเพราะพี่มีชุดนี้ครับ นี่
โอ้ยเห็นเลยอะ
มึงว่ากู safe ปะ
แบบว่าโคตรหลายชั้นอะ
มึงว่ากู safe ปะ
อืม
คือจริงๆกูไม่ได้กลัวแล้วกูกลัวดำอ่ะคือกูเป็นคนขาวไงคือ
ใช่เหรอ
เอาจริงพ่อกูเป็นคนตุรกี
อืม
แม่คนสหรัฐ
อืม
ลูกมาเป็นลาวโอเคครับก็เดี๋ยวเราก็เตรียมพร้อมนะครับผมใส่ถุงหมอกถุงมืออะไรก็กล้องถ่ายหน้ากูเถอะ
<laughs>
นะนี่ประมาณนี้
แล้วมันถ่ายอะไรเนี่ย
เห็นไหมนี่แต่งตัวให้ดูดี นี่มันต้องมีให้ครบไงเพราะว่าบางทีเราขี่แม่งเป็นร้อยร้อยโลเงี้ยแม่งร้อนจัดดูดิเต็มเรือเต็มข้างเลยดูครับคนดูมุมนี้ไม่น่าจะมีใครเคยเห็นนะแบบนี้เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะมากโอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันเลยมา ดู นี่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเก็บของก่อนโทรศัพท์มีที่ไว้นะคนดูขึ้นมาดู ขึ้นมาดู เราจะมีที่ไว้โทรศัพท์ด้วยนะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหวเปล่านี่ที่ไว้โทรศัพท์งี้
เออ
เห็นไหมเรือมันจะดีอย่างงี้มีที่ไว้โทรศัพท์แล้วก็เอาลงไปเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดู พี่มี ของที่ไม่ดีนะนี่เห็นไหม มับ มับ มับนี่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแน่นเกินไปทำใหม่ โอเคเท่านี้ป่ะ บับอยู่แล้วเห็นไหมอันนี้คือน้ำจะไม่เข้าต่อให้เรือคว่ำก็ตามนะครับประมาณนี้อันนี้คือที่ลากเรือเดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ข้างในนี้ นี่ อุปกรณ์เรือเวลาเราเตรียมก็จะมีพวกเชือกรองเท้าชูชีพอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเตรียมกันให้ดีอันนี้ทุกครั้งที่เราขึ้นก็ต้องมาเนี่ยนี่นี่นี่ เหน็บไว้เหน็บไว้นี่เหน็บไว้เหน็บไว้นี่ แล้วก็มาใส่อย่างเงี้ย <coughs> นี่คือติดเครื่องครับเดี๋ยวตอนนี้เรา รอสัญญาณจากพี่เขานะครับเดี๋ยววันนี้พี่อาจจะถ่ายมุมนี้นะคนดูเพราะว่ามันจะเป็นมุมที่น้องๆจะเห็นพี่ด้วยทุกคนเลยเดี๋ยวไปดูพี่ขอใส่ก่อนก็จะค่อนข้างที่จะดีหน่อยน้องๆชอบมุมนี้ปะพี่ว่ามุมนี้จะเฟี้ยวฟ้าวนะเพราะว่ามันจะเห็นหลายๆมุมนะครับคนดูก็ อย่างที่บอกอาจจะไม่ได้ยินเสียงชัดหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราเปิดวาร์ปไปตอนขี่เรือกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างไอ้เฮียยักษ์นะแล้วก็มีไอ้น้องบุ๊กแล้วก็ไอ้พี่โบด้วย 3-4 คน
ไม่ดูเมื่อกี้อันอ่ะ
แล้วก็ถามว่าพร้อมหรือยัง
ไม่ยัง
พร้อมแล้วเอาง่ายๆครูจะให้คนดูมองมุมนี้เลยถ่ายชิวๆเลยแล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเกาะด้วยไอ้ยักษ์มันก็เคยเกาะมาเถอะ
เกาะอะไรวะ
เกาะเขาแดกไอ้เหี้ยโอเคครับคนดูก็ไป โอเคครับคนดูก็สำหรับตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากคลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นพวกเราหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะหันให้เห็นแบบตอน feel ขับขี่แล้วกันนะว่าเอ้ยมันเท่ขนาดไหนขี่เรือแล้วแม่งสนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเสียงอาจจะไม่ดังก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะกล้องอาจจะสั่นเล็กๆน้อยๆเราก็ตีคู่กับยักษ์2คนนะครับวันนี้เราขี่กับพี่ยักษ์นะประมาณนั้นเลยก็ค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงเดี๋ยว ค่อยๆไป ร้อนจัด โอเคเราก็กำลังจะเริ่มออกไปกันแล้วนะครับตอนนี้เฮียช้างมาอยู่ใกล้ๆแล้วบอกว่าเฮียช้างจะเป็นคนนำลายกลุ่ม2บอกว่าให้ขี่แถวหน้ากระดานหรือว่าแถวเดี่ยวแล้วก็ขี่มั่วซั่วกันไปแต่อย่าขี่ใกล้กันเพราะมันอยู่ในคลองมันอาจจะชนกันเป็นได้นะครับประมาณนั้นตรงนี้เราก็พี่เขาขุดคลองเลยนะ ต้องบอกเลยว่าขุดคลองเลยโอเคเราก็ออกไปกันเลย ต้องค่อยๆออกไปนะคนดูเพราะว่ามันจะออกไปแรงไม่ได้บางทีเดี๋ยวไปชนกันนะครับในคลองนะตรงนี้ก็เป็นน้ำเค็มแล้วใครที่รักษาเรือก็ต้องรักษาเรือให้ดีๆนะครับก็จะมีคนคอยบอกลายอยู่ตลอดนะตอนนี้ทริปใหญ่แล้วเรือขี่กันประมาณกี่ลำได้เธอ40ลำได้ปะประมาณ40ลำอ่ะก็ต้องบอกว่าเยอะจัดนะดูดิน้ำค่อนข้างที่นี่ขนาดเจอเรือหลายๆลำยังเป็นน้ำก่อยยังไม่เจอคลื่นนะยังขนาดนี้นะคนดูไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรอยู่แล้ว ข้างหน้าจะเป็นเรือธงนะครับเขาก็ห้ามแซงเรือธงนะเสียงลมอาจจะแรงๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอ้บรรยากาศโคตรเฟี้ยวเลยว่ะบรรยากาศเฟี้ยวจัดอะคนดูนะฮะ แบบตามข้างทางเลยไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เห็นนะ แบบเป็นเรือชาวประมงของมาอยู่อย่างเงี้ยเห็นนะแม่งจับว่าเด็ดมากอะดูดิ เป็นไงเธอร้อนนะ
ร้อนอ่ะตอนเนี้ย
แต่ว่า
เดี๋ยวออกทะเลก็คงหายร้อน
ใช่แต่ว่าร้อนจริงบอกเลยอันนี้เรือตกปลาเธอฟิตโป ไว้ขี่ตกปลามันจะนิ่งมากเวลาเจอน้ำเรือยักษ์จีเทคเวลาเจอคลื่นจะนิ่งมากๆแต่เรือเราจะไม่นิ่งเพราะเรือเราแรงจัดอันนี้นี่ก็เวฟโปเหมือนกันครับอย่างแจ๋วนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรา ขออนุญาตถ่ายมุมนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่จะขับเรือแล้วครับผมโอเค เรือเราแรงเกินอ่ะไม่มีใครไหวกับเราอ่ะเขาคนดูพี่ก็ไม่ได้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอะไรอยู่แล้วนะครับผม เยสเริ่มออกทะเลแล้วอย่างสวยเลยบอกให้เดี๋ยวเปลี่ยนมุมให้ เยสอย่างแจ่ม ออกทะเลแล้ว น้ำเป็นสีแบบเหี้ยมากอ่ะ โอ้โหคลื่นไอ้เหี้ย เราต้องค่อยๆไปก่อนแล้วกันนะคลื่นเยอะมาก น้ำแม่งเป็นฟองแบบว่ามันเกลือนะ เกลือเลยคนดู โอเค เดี๋ยวเราเปิดบ้านไปตอนขับเร็วๆกันเลยดีกว่าไม่เสียเวลา โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการขี่เรือกันแล้วออกทะเลกันแล้วนะ เรือแม่งค่อนข้างที่จะโคตรแรงเลย แล้วก็คลื่นลมแรงมาก ตอนนี้เราก็มาลอยอังคารน้องต้านะครับซึ่ง น้องต้าก็ได้จากเราไปแล้วนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวเฮียต้อยด้วยนะครับนี่นะครับ เห็นดอกไม้ไหมครับเรามาลอยอังคารน้องแล้วนะครับก็ขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับผมก็หลังจากนี้ก็ขอให้เฮียต้อยหมดทุกข์นะครับก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับมาเดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับก็ถึงฝั่งแรกนะครับ กับการจอดของทีมขอนแก่นนะ ชมรมเจ็ทสกีปริสขึ้นมาอย่างนี้เลยครับผม เดี๋ยวฝั่งนั้นดูเขาเตรียมตัวที่จะขึ้นมานะครับก็เราจอดกันแบบ limited edition อยู่แล้วนะครับผมก็ มาแล้วจ้า โอ้โห บอกอันนี้คือโหดจริงพี่โหดจริงยอมรับพี่เลยโอ้โหยัดเข้เลยอีกลำ ตกเรือปิวเลยพี่โบ
แล้วตอนลงจะลง
จิตใจทำด้วยอะไร
ไม่จ่ายให้มันหล่นจ่ายให้มันหล่น
กลัวเรือมีปัญหานี่อีกลำนึง ไปแล้วจ้า หัวอ๋อคือเวลาจอดเขาต้องจอดอย่างนี้ครับพี่
แก้
ภูเขาใจ
ไม่ถ้ามันตื้นใช่ไหมเดี๋ยวน้ำมันจะซัดเรือออก
อ๋อโอเคพี่งั้นผมต้องไปจัดอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
อันนี้โหดจัดมึงเห็นเขาตีลังกาลงเรือไหมที่รักที่รักแล้วเราลองถ่ายดิกูจะเอาเรือขึ้น
ไปแล้วเจ้าตัวนั้นแล้วมันก็จะกลับมาหาเรา ดูพี่แบงค์จะจอดเรือ มันจะตั้งลำแล้ว มันมาแล้วค่ะทุกคนมันมาแล้วเงี้ยว
ก็ต้องอย่างนี้นะ
ที่รักดูแมงกะพรุนดีนะมันมาแล้วมันมาแล้ว
นะ เฮ้ยมันดึดดึดดึดด้วยอ่ะ
เออ
เนี่ยเอาทรายกบมาเลย
กบมันทำไมอ่ะ
เนี่ย
ถ้าเราโดนมันมันจะเป็นอะไรหรอ
เราก็จะตาย
นี่
เยอะเลยโอเคมาดูก็ ตอนนี้เราก็ได้ทำการมาจอดเหมือนกันทุกคันเลย
บึมบัม
พุ่งขึ้นชายหาดแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกรอบหนึ่งที่เกาะช้างเดี๋ยวพี่พาไปดูตอนนี้ก็เราต้องเดินหลบแมงกะพรุนไม่งั้นก็อาจจะคันติสก็เป็นได้นะครับทุกคนไป โอเคครับคุณดูสำหรับตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งพี่แหล่มากๆเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าน้ำทะเลเป็นสีฟ้าเลยนะครับเกาะช้างดู
สีน้ำใสมาก
แล้วหน้ากูก็ดำมากนะครับผมดูเหมือนว่าคืนนี้อาจจะมีฟ้าฝนเล็กน้อยตอนนี้ก็ต่อคิวกันไปอย่างที่เขาปากันทำ เดี๋ยวพี่จะพาไปแต่ว่าอันนี้คือท่านผู้ใหญ่อยู่ทางนี้ โอเคเราก็ ไปแบบชิวๆเพราะว่าตอนนี้น้ำมันเราก็หมดพอดีนะเตือน2 ติดแล้วถ้าอีกติดหนึ่งคือดับแล้วนะ ก็เขาพาเข้าไปอย่างนั้นเห็นไหม พาเข้าไปอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
นี่เราถึงหรือยัง
เข้าไปทำอะไร ถึงแล้วน่าจะเอาเรือมาแถวนี้อ๋อนี่โรงแรมอันนี้โรงเรียน งานพาเขาดู ฝั่งขวาจะเป็นโรงแรมฝั่งซ้ายจะเป็นโรงเรียน ก็เราขี่มาทั้งหมดกี่ลำไม่รู้ลองดูซูมๆดูแล้วกัน เรียงเต็มไปหมด แล้วกูก็อ้วกไปด้วยรอบหนึ่ง ไม่รู้ว่าเมาเรือหรืออาหารเป็นพิษแต่ว่า ถ้าเมาเรืออ้วกแล้วมันจะส่างเหรอ
ใช่
กูสั่งแล้วถ้าอาหารเป็นพิษอ้วกแล้วสั่งไหม
ไม่
ถ้างั้นคงเมาเรือแล้วแหละอ้วกแตกให้อาหารปลาไปแล้ว แล้วก็สั่งเลยแล้วก็สามารถขี่ได้ต่อแต่ก็ไม่เป็นไรก็เป็นประสบการณ์ไป เหนื่อยมากคนดูโอเคเดี๋ยว เราจะมาถ่ายตอนที่เขาจอดเรือกันแล้วก็ขึ้นไปที่พักแล้วกันแล้วค่อยปิดคลิปแล้วกันนะคนดูเนาะจะได้พามาดูว่าแม่งทริปสจมาเนี่ยของ
Okay.
seadoo แม่งแจ๋วจริงอะไรเงี้ยกด โอเคครับคนดูก็สำหรับตอนนี้ด้วยครับนี่ก็คือที่พักของพี่เองนะครับ เห็นหรือยังก็วันนี้เราก็มาอยู่ที่เกาะช้างแล้วแล้วก็นี่มามองเข้าไป คนเยอะมากๆเลยก็ ขอบคุณชมรมเจ็ตสกีขอนแก่นนะครับที่แนะนำทริปดีๆให้ผมนะครับแล้วก็พามาสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อที่หนึ่งที่หมดติดตาม Facebook ที่โจประจันสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม add ไปเล่นเกมมันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะยังคงเป็นคลิปเจ็ตสกีจะไปเที่ยวไหนก็ติดตามแล้วกันนะครับผมไป นี่ครับก่อนปิดคลิปนะครับผมสุดท้ายก็ต้องบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยแบบไม่เคยเหนื่อยเลยแบบนี้เลยนี่ครับก็ดูอันนี้ก็คือเป็น พี่ๆเขาที่มาพาผมมานะก็อันนี้ก็เฮียช้างพาผมมาเชือด ผมน่าจะไม่มาอีกแล้วทะเลหยอกหยอกมาเดี๋ยวมานะครับผมนี้ก็คนเยอะแยะนะครับเห็นไหมครับเป็นทริป seadoo นะก็ฝากน้องๆไปกดติดตามกันด้วยแล้วก็ใครอยากได้เรือก็ติดต่อพี่ช้างไปเลยแล้วกันเคสมารีนนะโอเคก็ใครอยากเล่นกับผมก็ไปซื้อเรือแล้วก็มาขี่ด้วยกันได้นะครับทุกคน แต่คือ มึงไหวเหรอ อาจจะไม่ไหวกับกูหรอกนะ ก็ไปละ